สวัสดีครับ มีคนขอผมมานะฮะ ให้อธิบายเรื่องการใช้ verb to do ซึ่งก็ไม่อยากขัดศรัทธานะก็ดีเหมือนกัน ผมว่าจริงๆ ผมก็ตั้งใจจะสอนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าเรียงตามลำดับเนื้อหาในคลิปในช่อง YouTube ของผมเนี่ย ผมก็ตั้งใจจะทำเรื่อง verb to be ไปก่อน สอนเรื่อง verb to be จนจบแล้วมาต่อ verb to do อะไรเงี้ย แต่ว่าในเมื่อมีคนขอมาก่อนเนี่ย ก็ทำให้เลยแล้วกันนะฮะไม่เป็นไร ก็ดูสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะ verb to do เนี่ยอันดับแรกก่อน มันมาจากคำว่า do ถูกไหมเพราะมันเป็นคำเดียวกันแหละ แต่ do เนี่ยมันแปลว่าทำแล้วมันเป็นกริยาแท้ verb แท้ ถ้าแปลว่าทำนะ แต่ verb to do เนี่ยมันเป็น verb ช่วยนะฮะ มันเป็น verb คนละประเภทกัน คนละประเภทกันแต่มาจากกริยาตัวเดียวกัน เข้าใจอย่างนี้ก่อน verb to do ไม่แปลว่าทำไม่แปลว่าทำถ้าเป็น verb to do นะ แต่ถ้าเป็น do เฉยๆแปลว่าทำโอเคแยกอย่างนี้ก่อน แล้วยังไงต่อ สมมุติ ถ้าเราจะพูดว่าฉันทำ I do something อ่ะฉันทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งโอเคแปลตรงตัวเป็นกริยาแท้ปกติทั่วไป อันนี้คือแบบ verb แท้ใช่ไหมฉันทำบางสิ่งบางอย่าง I do something We do homework อ่ะพวกเราทำการบ้านอ่ะก็แปลว่าทำไปปกติอ่ะ verb ช่องหนึ่งทำนะฮะเป็นกริยาแท้เนี่ยแปลว่าทำทั้งคู่เลยนะก็ว่าไปลายมือสวยจังเลยอ่ะทำนะทำมาแบบนี้เป็นกริยาแท้แปลว่าทำปกติ ไม่มีอะไร ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากอะไร แต่ต้องจำไว้ว่านี่คือกริยาแท้นะฮะไม่ใช่ verb to do นะไม่ใช่ verb to do แต่ว่ามันจะแปลงร่างเป็น verb to do อีกทีหนึ่งเมื่อมันถึงหน้าที่ของมันถึงเวลาของมัน ให้ระวังอย่างหนึ่ง ถ้าประธานเป็น he เป็น she เป็น it แน่นอนแหละ มันต้องมีการเติม s เกิดขึ้น อยากรู้เรื่องนี้ไปเรียนเสริมเรื่องของ <coughs> เรื่องการใช้ present simple tense มีอยู่ฮะตัวอย่างเช่น he do เนี่ย ถ้าปกติถ้า he do มันก็จบก็ง่าย แต่ว่ามันไม่ใช่กันไง มีการเติม s เกิดขึ้น มันเลยกลายเป็น does แทน he does do กลายเป็น does นะ <coughs> เขียนได้เยอะนับเยอะมาก He does a good thing อ่ะตัวอย่างนะ เขาทำสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่ง he does a good thing ก็แปลว่าทำไง ทำเหมือนเดิม เพียงแต่ประธานเป็น he เติม es ออกเสียงเป็น does อย่างนี้คือกริยาแท้ถูกไหมฮะเป็น verb แท้ทั่วๆไป ที่แปลว่าทำอ่ะ เก็บภาพพวกนี้ไว้ในใจก่อน แล้วมาดูใหม่ คราวนี้ ถ้าคุณพูดว่าฉันทำแล้วคุณต้องการเปลี่ยนให้เป็นไม่ทำซะ I do it นี่เราทำก่อนนะ เป็น verb แท้ก่อน I do it ฉันทำมันอะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉัน ทำมัน ทำไปแล้วหรือทำไม่ทำก็แล้วแต่เขาว่าไป I don't do it เกิดอะไรขึ้นฮะ do ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แต่เพิ่ม don't เข้ามาแทรกเข้ามา เพื่อให้แปลว่าไม่ได้ทำฉันไม่ได้ ทำมัน นั่นก็หมายความว่าคำว่า don't ที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นรูปปฏิเสธเนี่ยทำให้แปลว่าไม่ได้ มีความหมายเป็นรูปปฏิเสธถูกไหม ซึ่ง do ก็ยังอยู่เหมือนเดิมมาแหละ จากทำกันไปไม่ทำใช่ไหม แสดงว่า verb to do มีหน้าที่ทำอะไร อันดับแรกก่อน verb to do มีหน้าที่สร้างประโยคปฏิเสธ โดยการเติมเข้ามาหน้ากริยาหลักที่มันมีอยู่แล้วตอนแรกอะ verb แท้เนี่ย I do it I don't do it เห็นไหม เนี่ยนี่คือ verb to do นะในหน้าที่ที่เป็นรูปปฏิเสธก่อน กรณีเป็น he บ้างอะ he does this เขาทำสิ่งนี้ he does this เห็นไหมประธานเป็น he ต้องใช้ does เห็นไหม he does this ปฏิเสธทำไง ก็ใส่ doesn't do this เกิดอะไรขึ้นฮะ นี่ doesn't ใส่เข้ามาคล้ายๆ don't เมื่อกี้ แต่ต้องเป็นประธานเป็น he ใช้ does แล้วให้สังเกตว่า do เราจะตัด es ออกกลับเป็นรูปดั้งเดิมไหม he doesn't do it ไม่มี he doesn't does it นะ this นะในภาษาอังกฤษไม่มีนะ doesn't does ไม่มีนะ ต้องเป็น doesn't do เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็คือ verb to do อีกตัวเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เช่นกัน เขาไม่ได้ทำมัน ไม่ได้นะเป็นรูปปฏิเสธนั่นเอง นั่นก็แสดงว่าสิ่งแรกก่อนที่เห็นก็คือ verb to do มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่สร้าง รูป ปฏิเสธ แต่เงื่อนไขคืออะไร แต่ว่า แต่ ต้องใช้กับอะไรฮะ แต่ต้องใช้กับ verb แท้ verb ทั่วไป เสมอ ถ้าไม่มี verb ทั่วไป ไม่มี verb แท้ในประโยค ไม่สามารถใส่ verb to do แบบนี้ได้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะ ไม่เป็นไร อันนี้บอกเป็น basic ให้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน verb เวอร์ชัน2 อันนี้แค่เริ่มต้นเบื้องต้นนะฮะเป็นพื้นฐาน เดี๋ยวคราวหน้าจะมาขยายความเพิ่มเติมให้ดู แล้วเจอกันครับ